เร็ว
วัดสวัสดีครับวัดมอง
น้องวัดมา
วัด ยืนเดินมือจกกระเป๋าเลยเนี่ย
สวัสดี สวัสดีครับ วัดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับวัดเลื่อนไหนครับ เลื่อนเร็ว กอด
เจอาสวัสดีครับเจอาไปสวัสดีครับ
เก่งมาก เอาแปะมือด้วย
เจอาสวัสดีครับ
จับมือด้วย เอาอะไรอีก สวัสดี สวัสดีครับ
เจอาหยุดหยุด
หมดแล้ว มาเจียมา สวัสดีครับ เจียเสื้อลูกเอาไหน กอดกอด เข้าห้อง แปะมือด้วย แปะมือมานี้ แปะมือด้วยแปะมือ เข้าห้องมาเข้าห้อง มามิกกี้มาสวัสดี
ภูเขาคือเนาะ
สวัสดีครับ มิกกี้วันไหน ดู
ไอ้อะ
กอด
เหรอ
เก่งมาก
กันเป็นวงกลมขยับได้จับมือกันเป็นวงกลม
จับมือแล้วก็เดินจับมือแล้วก็เดิน
แล้วก็ยืนตรง เด็กๆยืนตรง
ยืนตรงก่อน
ยืนตรง
ขยายแถวออก
ขยายแถวออก
พี่ครูขอด้านในครับ
ถอยหลังอีกค่ะ เป็นวงกลมแล้วเราก็
นั่งลง สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ เอานิ้วสวัสดี
ปันปันสวัสดีครับ
ครับ
ปันสวัสดีครับ ปัน
สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียนยามเช้าเรามาโรงเรียนยามเช้าเรามาโรงเรียน ภาคเพียรขยันเรียนเลย นักเรียนสวัสดีครับคุณครูก่อนเร็ว สวัสดีหันหน้ามานี่
สวัสดี
สวัสดี ครับ ครับสวัสดีครับ
ปันสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดี ค่ะ ชื่อของเธอ ฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนมาใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้เธอชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องวัด มาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไวน้องวัด
วัด
มาครับ
วัดยกมือ
มาครับ สวัสดีครับน้องวัดหยิบลูกตัวเองเร็ว
เอาหยิบดีๆลูก
มาน้องวัดมาเองเร็ว
ลุกขึ้นยืน วัด ลุกขึ้นยืนครับ
มาเร็ววัดเร็ว
ลุกเร็ว
เอาเร็ว ติดรูปตัวเองอยู่ไหนรูปตัวเองอยู่ไหนนี่รูปตัวเองอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาอีกมาอีก เดี๋ยว ติดอารมณ์ หันหน้าหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อนสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรวัตร ศรีสลานชื่อเล่นน้องวัดครับ ขอบคุณ ครับ น้องวัดนั่นเองเหลือเกินปันปันอยู่ไหนปันปันอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะหาปันปันมาเร็ว
ไปปันปัน
หาปันปันมาเร็ว
แกเร็วแดงแดงหน่อยแดงหน่อย
หามาเร็ว
ไปเร็ว นี่
มาอยู่ตรงนี้ติดรูปตัวเองตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ติดอารมณ์ตรงนี้ ติดอารมณ์ หันหน้าไปหาคุณครูด้วยเพื่อนสวัสดี
ปันปันสวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกหัวด้วยสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติการทองคำชื่อเล่นชื่อน้องปันปันค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเองครับขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ปันปันนั่นเองเหลือเกินนิกกี้อยู่ไหนนิกกี้อยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ มาเลยนิกกี้เร็ว
ไปก่อนไปติดรูปก่อนเร็วๆลุกขึ้น ลุกขึ้นไปติดรูปเร็วๆ
นิกกี้มา ติดรูปนี้ก่อนติดรูปตัวเองก่อน ติดอารมณ์
ปันปันนั่งลงลูก
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพสุขถือสัจจะชื่อเล่นชื่อน้องนิกกี้ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับนิกกี้นั่นเองเหลือเกินต้นกาอยู่ไหนต้นกาอยู่ไหน อ่ะ
ใกล้หยิบรูปเร็ว
อยู่นี่ครับหยิบรูปตัวเองมา หยิบวะ
ไม่เอา
ต้นน้ำ
หายบอก
มาเร็ว
ชอบไหมล่ะ หยิบเอาไว้
อันนี้ ติดรูปตัวเองก่อน ต้น ติดอารมณ์
อารมณ์เป็นยังไง
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ลูก้าก่อน
สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปานทิพย์เทียมประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อน้องต้นกล้าครับขอบคุณ ขอบคุณ ครับ ต้นกล้า เก่งเหลือเกิน
ออนิวอยู่ไหนออนิวอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
อยู่
อยู่นี่ครับเอานิ้วมา เอานิ้วมา เอานิ้วติดรูปตัวเองเอานิ้วติดตรงนี้
เออ เก่งมาก
ติดตรงนี้ ติดอารมณ์หมอเนี่ยติดอารมณ์ สวัสดี สวัสดี ยืนตรงๆสวัสดี
ออนิว
ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายอนันต์ชัยนายนิตชื่อเล่นชื่อน้องออนิวครับ ขอบคุณ
เป็นอะไร
ครับ
ออนิวและเก่งเหลือเกิน ปันปันอยู่ไหนปันปันอยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่นี่
ครับยกมือด้วย มาปันนะมาลุกมาลุกลุก ติดรูปตัวเองแล้ว ตรงนี้
อ้าวอ้าว
จุ๊บ
ออนิวมาครับออนิว
หันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อน สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณพัฒน์สุรวิทย์ชื่อเล่นชื่อน้องปันปันครับ ขอบคุณ ครับ
ปันปันนั่นเก่งเหลือเกินต้นน้ำอยู่ไหนต้นน้ำอยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
มาเร็วน้ำเร็ว
ไม่
ไม่หักนะไม่หัก
ติดรูปตัวเองติดรูปตัวเองติดรูปตัวเองตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
อเอว
ข้างบน ยืดเหยียดร่างกายก่อนนะครับ ขอเชิญเพลงครับคุณครู ทุกคนมือเท้าใส่เอวเร็วมือเท้าใส่เอว มือเท้าใส่เอว มือเท้าใส่เอว
ก้าวน้ำก้าวน้ำมา
จับเอว
มือเท้าใส่เอวเร็ว
จับเอว
จับเอว
เอว ก้าวมา เอว เอวจับเต้น
โยกเอวโยกเอว
เออจับเอว น้ำก้าวก้าวน้ำเต้นลูก น้ำเต้น เต้นเร็วเต้น
มือเท้าใส่เอว
ก้าวก้าวมาก้าวมา เอวเอวลูกเอว เอว เอว
ตบมือให้ตัวเอง ทุกคนเก่งมากครับ สำหรับการเดินบนกระดานทรงตัวนะครับขั้นตอนที่1นะครับก้าวขาข้างที่ถนัดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ก้าวขาอีกข้างขึ้นมาตามนะคร กางแขนออกปรับความสมดุลของร่างกายนะครับแล้วก็เดินไปข้างหน้า แบบนี้นะครับปันปันขึ้นมาก่อนเลยปันมา
ปันลูกปันลูก
ปันปัน ปันปันก้าวขาขึ้น ก้าวขาขึ้น มาปันปันลุกปันปัน
วัดเดี๋ยว
ลุกขึ้น
วัดมา
ไม่เป็นไรวัดมา
วัด ไปวัด
วัดมา เดี๋ยวก่อน วัดมองกระดานมองกระดาน ก้าวขาขึ้น กางแขนออก วัดเดินไปข้างหน้าครับ มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า
ไม่ขึ้นเลยลูก
น้องวัดเก่งมากครับนั่งรอก่อนมานั่งรอก่อนเดี๋ยวให้เล่นของเล่น
ไปวิ่งไปลูก
ปันปันพร้อมหรือยังปันปันลุก ปันปันลุกขึ้นครับ
น้องวัดนั่งลงลูกน้องวัด
ปันปันมองนี้มองนี้ก้าวขาขึ้น
น้องมิกกี้
ไม่เป็นไรปันปันทำมาก่อนทำมาก่อนมิกกี้มา มิกกี้มา
ปันปันลงมาก่อน
มิกกี้มิกกี้มองไปข้างหน้าครับก้าวขาขึ้น
น้องวัด
มองไปข้างหน้าครับเดิน
น้องวัด นั่งลงเร็ว
มิกกี้นั่งรอครับนั่งลงนั่งลง
วัด
มาออนิวมา
เอาเดมี่เดมี่ลุก
ออนิวมา มาไหม
เอา
เดมี่ก่อนเดมี่ก่อน เดมี่ครับมองไปข้างหน้า
น้องวัด
ดูดูดู
นั่งลงค่ะนั่งลง
ดูกระดานดูกระดาน ก้าวขาขึ้น เดินไปข้างหน้าเดมี่เดินไปข้างหน้า
ไปกับปันปัน
เดมี่เดินไปข้างหน้า
มิกกี้นั่ง
เก่งมา
ไปนั่ง
กเดมี่นั่งรอครับ นั่งรอ
ไป ตาลุก
มิกกี้นั่งรอก่อน
ระวังตก
ก้าวมาก้าวมาเดี๋ยวครูพาทำครับ
มานั่งนั่ง
ก้าวขาขึ้น
ใจเย็น
กางแขนก่อนกางแขนก่อน เดินไปข้างหน้า
เดมี่ลงก่อนค่ะลูกเดมี่ เดมี่ ไปลุกไปน้ำ
มานี่ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่เป็นไร
เดมี่นั่งรอครับนั่งรอ มาวัดถอย มาวัดถอย นั่งรอ ต้นน้ำต้นน้ำก็ขาขึ้น กางแขนรอกางแขนก่อนกางแขนก่อน เดินไปข้างหน้า เก่งมาก เอามาออนิวมา ออนิวลุก เอาออนิวมา มองกระดานมองกระดาน เอาก้าวขาขึ้นก้าวขาขึ้น รอก่อนกางแขนก่อนกางแขนก่อน ออนิวเดินไปข้างหน้าครับ ออนิวเก่งมากตบมือให้หน่อย เอาออนิวมานี่ก็ได้ สำหรับกิจกรรมเดินบนกระดานทรงตัวนะครับ ขอคำชี้แนะจาก คณะครูครับ
ค่ะสำหรับการฝึกกิจกรรมเดินทรงตัวบนกระดานทรงตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เด็กๆได้รับการฝึกการทรงตัว แต่ที่ครูขอแนะนำก็คือเด็กมีจำนวนมากเกินไป แล้วก็กระดานทรงตัวค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงค่ะ
ก็ขอชื่นชมครูแก่ก่อนนะคะจัดกิจกรรมได้ค่อนข้างดีนะคะ น่าสนใจค่ะแต่อยากขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือความปลอดภัยค่ะอาจจะ เปลี่ยนกระดานใหม่หรือว่าที่มั่นคงกว่านี้ค่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมเรื่องของการทรงตัวอาจจะมีลูกบอลให้นักเรียนมาเพิ่มแล้วก็มีเสริมแรงอาจจะมีขนมหลังจากที่จะ จัดกิจกรรมเสร็จเนี่ยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แต่ว่าน่าจะมี ลูกบอลหรือว่าสิ่งกระตุ้นให้น้องมีความสนใจมากกว่านี้ในกิจกรรมนี้
ครับขอบคุณครับ
ไปเนี่ย
อ่านมาแล้ว